ตอนนี้นะคะเราก็กำลังถอดแบตนะคะ อ่ะ ย้ายมาถ่ายฝั่งนี้ก็แล้วกัน ตอนนี้เราก็กำลังจะถอดแบตนะคะ แบตหมดอายุเหรอ
ใช่ สามสี่ปีแล้วมั้งเนี่ย มันก็ทนนะนี่แบตแบตลูกติดรถมาเลยนะ
มันมี มันมีอาการก่อนหน้านี้ไหม แต่ฉันขับวันก่อนนะไม่เห็นมันเป็นไรเลย
มัน ไม่แต่ ก็เพิ่งขับมาแล้วก็จอดแต่ที่โวลต์อ่ะ บางทีมันจะขึ้นแค่แบบสักสิบสองสิบสองกว่าละ มันไม่ถึงสิบสามสิบสี่
อ๋อ อันนั้นฉันไม่รู้ ฉันไม่เคยสนใจ
เออเพราะว่ารถเราติดที่วัดโวลต์มิเตอร์ไปดูก็ เลยเปลี่ยนแบตดีกว่า เปลี่ยนแบตก็อันนี้ต้องต้องถอดน็อตตรงนี้นะ แต่คือไอ้น็อตเนี้ย เราไม่ได้ใส่ เพราะว่าเราเอาไว้แบบเปิดชาร์จแบต service อะไรง่ายรถเราบางทีนานๆขับแล้วแบตมันหมด พอเนี่ยเราถอดถอดถอดนี่ออกมันจะมีน็อตน็อตเบาะ สองตัว แล้วก็ยกขึ้นได้เลย อ่าอ่าพอยกขึ้นอ้าวเราขน ที่ค้ำไปไว้ไหนแล้วเนี่ย อ้าว
ชาร์จแบตอะไรฉันไม่เห็นเคยเปิด
ไม่บางทีถ้าเราจอดทิ้งไว้นานเราลืมไงเป็นอาทิตย์อะไรเงี้ยบางทีแบตมันก็อ่อนเราก็เอา เครื่องมาชาร์จไว้
มันมีอะไรบ้างเนี่ย
แบตมันจะอยู่นี่ ถอด
อะไรเนี่ย
อันนี้มันเป็นสาย
สายรัด
สายก็เขาไว้รองน้ำหนักเบาะแหละ ถอดสายนี้ออก
อืม
เป็นตัวเกี่ยวไว้เฉยๆนะ อ่ะ เสร็จแล้วก็มีน็อตนี่สองตัวที่เราถอดละ ตัวล็อกแบต
อันนี้ไม่ใช่แบตรถใช่ไหม
ไม่อันนี้เป็นแบตแบตสิบสองโวลต์ไงที่เอาไว้ใช้เกี่ยวกับพวกวิทยุ พวกไฟ หน้าไฟเลี้ยวไฟเบรกอะไรเงี้ย แต่แบตที่ขับเคลื่อนมอเตอร์คือเป็นแบตใหญ่อันนี้มันเป็นแบตเล็ก เสร็จแล้วก็เดี๋ยวถอดน็อตนี่สองตัว
อ่ะ เรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่ นี่แบตเก่า แบต ติดรถมาก็ยี่ห้อดีเหมือนกันนะเนี่ย Transpower เนี่ย เนี่ย เราไปซื้ออันนี้ลูกใหม่ ลูกใหม่เราไปซื้อ มีอันนี้คือที่ไทยวัสดุมีเลย เออ
มั่นใจไหมว่ามันจะติด
ก็ยี่ห้อเดียวกัน
อ้าวเหรอ
มันไม่ได้มีขายทั่วไปนะมันต้อง ซื้อนะยี่ห้อเนี้ยมันต้องหาซื้อหน่อยแต่อันนี้คือเดิมนะแต่ถ้าเกิดเราไปใช้แบตธรรมดาทั่วไปเนี่ยถูกนะลูกไม่กี่ร้อยเองแบตมอไซค์อะไรเงี้ย แต่อันนี้ลูกอ่าไทยวัสดุเราซื้อวันนี้ มิยอหกแปด พันห้าร้อยสามสิบบาท
พันห้าสามสิบ
ซึ่งไอ้ยี่ห้อเนี้ยมันจะเป็นแบตแบตเขาเรียกว่าแบตเจลอะ เอ จี เอ็ม เลยเนี่ยก็คือว่ามันเป็นแบตที่สำหรับเอาไว้ในห้องโดยสารได้มันจะไม่มีสารระเหยแต่ถ้าเราไปใช้แบตที่มันราคาถูกทั่วไปมันจะเป็นแบตพวกน้ำกรดอะไรพวกนี้อะมันจะมีสารที่ระเหยออกมาตลอดแล้วมัน จริงๆเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีผลอะไรแต่มันเขาบอกว่ามันอันตรายอ่ะ
โอเค อ่ะ
เออก็ลูกลูกเดิม สิบสองโวลต์ ยี่สิบแอมป์แต่ลูกใหม่ สิบสองโวลต์ สิบแปดแอมป์เพราะว่ายี่สิบหาไม่ได้
แล้วสิบแปดแอมป์
ไม่ ก็แค่แอมป์ น้อยลงสองแอมป์ไม่ไม่ไม่มีผลหรอกนิดหน่อย
อือฮึ
แต่ถ้ายี่สิบแอมป์เนี้ยอันเนี้ยต้องซื้อศูนย์แต่คือว่ารู้สึกศูนย์ตอนช่วงที่คนเขาเบิกกันใหม่ๆแพงกว่านี้นะ สองพันกว่าบาท สามพัน อะไรเงี้ยมั้งเออ
แต่ตอนนี้ศูนย์
ศูนย์ศูนย์ไม่มีละเออแต่เนี้ยเราเทียบแล้วมันแค่ความหนาห่างกันนิดเดียวแต่ความสูงความกว้างเท่ากันเลย เออเพียงแค่ความหนาตรงนี้นิดเดียวใส่บล็อกได้
อ่ะ ไปลองค่ะ
เดี๋ยวอย่างเดี๋ยวเราจะต้องเอาชาร์จไว้ก่อน
อ้าว ฉันก็นึกว่าเสียบได้เลย
เออแบตใหม่ เดี๋ยวชาร์จไว้สักคืนหนึ่งก่อนเนี่ย
โอเค ก็พรุ่งนี้ก็
อ่ะ
อ่ะนี่
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราชาร์จ ซี เทค ไว้ เนี่ย ว่า ซี เทค ตัวเรานี้มัน เนี่ย เอ็ม เอ็กซ์ เอส ห้าจุดศูนย์ เนี่ยมันจะมีโหมด ชาร์จแบตไอ เอ จี เอ็ม ด้วย เราเราเลือกเป็น เอ จี เอ็ม ได้เดี๋ยวเราก็จะชาร์จคีบทิ้งไว้คืนหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยใส่
โอเค
อ่ะ เอาบวก ลบ
ระวัง ระวัง ระวัง
อืมแล้วก็เสียบปลั๊กปึ๊บ เนี่ยไฟมันก็จะขึ้น ไล่ไปเรื่อยๆพอมาจนถึงนี้ก็เต็ม
อ๋อ
อืม ประมาณคืนนึงอ่ะ
อืม คันนี้ก็คือใช้มา สามสี่ปีแล้วนะคะ ซื้อใหม่ป้ายแดงมาเลย แต่ถ้าลูกใหญ่ล่ะ ถ้าลูกใหญ่อะ
โอ้โห ลูกใหญ่ก็ไม่ได้หลัก
ลูกใหญ่ยังไม่รู้อนาคต
ยังไม่รู้หลักแสนอยู่แต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่า มีคน ที่เรารู้จักเนี่ย วิ่งไป น่าจะแสนแสนสองแสนสี่แล้วมั้ง ยังไม่มีปัญหาเลย
อืม คันนี้ไม่เคยเป็นอะไรเลยเนาะ
เออเนี่ย ครั้งแรกก็คือแค่แบตลูกเล็กเสื่อมก็ตามอายุการใช้งานเหมือนรถทั่วไป แบตสามอันนี้ถือว่าอึดแล้วนะสามปีสี่ปี
แต่ในกลุ่มก็ยังไม่มีใครเปลี่ยนอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มียังไม่เคยมีคนที่แบบแบตแบตลูกใหญ่เสียเลยเลยนะ
อือฮึ
เออ
โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้มารอดู
ก็มีแต่แบตเล็กอะที่เปลี่ยน
พรุ่งนี้มารอดูกันนะจ๊ะ โอเค เสร็จแล้วเหรอ
แล้วก็เปลี่ยนเข้าไปแล้วเหมือนเดิมเนี่ยเขียนวันที่ไว้เนี่ย
อืม
ก็ใส่น็อตไปเหมือนเดิมบวกลบแล้วก็ที่ล็อกแบตแค่นี้แหละ เสร็จก็เอาเบาะลง
อ้าวยังไม่มีที่คั่นเหรอ
อ๋อเออ ลืมแล้วก็ใส่ที่คั่น
อ่าช่าง
กลับไปเหมือนเดิม
ใส่ไม่หมดแล้วครับคุณ
เออ
โอเค เรามาลองสตาร์ทจ้ะ ไม่ได้ใช้มาสามสี่วัน
แจหน่อยไหม
เย้
อ่ะ
เรียบร้อยเหมือนเดิม
ก็ ตั้งเวลาวิทยุอะไรใหม่เพราะว่าเมื่อวานเราถอดแบตออกไปหลายวัน วันสองวันมันก็ตัด
ตกลงหมดไปกี่บาทอะ
นี่ สิบสามโวลต์ เราต่อวัดโวลต์ไว้ตรงนี้
อืม
พันห้าร้อยสามสิบบาทไทยวัสดุ
พัน พัน โอเค